ฉันมาหาท่านประธานของที่นี่ค่ะ
คุณได้นัดไว้หรือเปล่าครับ พอดีว่าท่านประธานของเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเจอใครก็ได้
คุณไปบอกท่านประธานของคุณว่าฉันชื่อตั๊กค่ะ
สวัสดีครับท่านประธาน
ฉันได้หาคนที่จะมารับความซวยต่อ ตั๊ก แกจำได้ไหม ที่เนี่ยเป็นที่ทำงานเก่าของเราสองคนไง ที่ตอนนั้นอ่ะ แกลงทุนทำธุรกิจให้กับฉันอ่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยฉันยกบริษัทนี้ให้แกแล้วนะ แล้วฉันจะไม่เข้ามายุ่งเรื่องของบริษัทนี้เลย ถ้าแกอยากทำอะไรอ่ะก็ทำได้เลย
ขอบใจมากเลยนะเยลลี่
จะมาขอบจงขอบใจอะไรกัน นี่เราเข้าไปดูห้องทำงานกันดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคน ต่อไปเนี้ย เพื่อนรักของฉันชื่อตั๊กจะมาเป็นเจ้านายใหม่ของทุกคนนะคะ
ท่านประธานครับ ถ้าไม่ติดขัดอะไรช่วยเซ็นเอกสารช่องนี้ผมหน่อยได้ไหมครับ
นี่ จะมาเร่งเซ็นอะไรตอนนี้ ใครจะอ่านรายละเอียดทัน ตั๊ก เดี๋ยวแกลองอ่านดูดีๆก่อนนะ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันเชื่อใจแก
ท่านประธานคะใกล้ได้เวลาประชุมแล้วนะคะ
แกไม่ต้องเป็นห่วงฉันนะ รีบไปประชุมเถอะ
ต่อไปเนี้ย ตั๊กเป็นเจ้านายใหม่ของทุกคนแล้วนะ ตั้งใจทำงานกันด้วยล่ะ
นี่คุณจะทำอะไรคะ
เอ้า ก็คุณให้ผมมาย้ายเฟอร์นิเจอร์ไม่ใช่เหรอครับ
ฉันว่าคุณน่าจะมาผิดที่นะคะ
เอ้ย ไม่ผิดดิ นี่ บริษัท991ใช่เหรอฮะ
โอ้โห กว่าจะหาตัวเจอได้นะ นี่คุณเป็นเจ้าของบริษัทนี้ใช่ไหม บริษัทของคุณเป็นหนี้ผมอยู่3 เดือนแล้ว แล้วนี่อะไร จ้างคนมาขนของหนีหนี้เหรอ
คือเดี๋ยวฉันขอไปถามก่อนนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะ จะไปไหนกันอะยังไม่ถึงเวลาเลิกงานเลยนะ พวกเขาไปไหนกัน
พวกเขาทำงานวันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะท่านประธาน
ฮะ วันสุดท้ายเหรอ
คือบริษัทหมดสัญญาสิ้นเดือนนี้แล้ว แล้วของมีค่าทุกอย่างก็ทยอยขายทิ้งหมดแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้เงินของบริษัทเหลืออยู่เท่าไหร่อะ บอกฉันมาว่าเงินเหลืออยู่เท่าไหร่
บริษัทไม่เหลือเงินสักบาทแล้วค่ะ แถมยังเป็นหนี้อีกตั้ง30 ล้าน
พอดีเลย ฉันยังมีอีกบริษัท แกก็ไปทำที่สาขานั้นได้เลยนะ
ประธานเลยเหรอ
แกไม่ต้องเกรงใจฉันเลยนะ คือถ้าให้ฉันพูดตรงๆอ่ะ ฉันไม่มีเวลาไปดูแลที่นั่นเลยอ่ะ ถือว่าช่วยๆกันนะ แกทำได้อยู่ละ
ท่านประธานครับ ถ้าไม่ติดขัดอะไรช่วยเซ็นเอกสารช่องนี้ผมหน่อยได้ไหมครับ
นี่จะมาเร่งเซ็นอะไรตอนนี้ใครจะอ่านรายละเอียดทัน
ท่านประธานคะ ท่านประธานเนี่ยฉลาดจริงๆเลยนะคะ ที่ยกบริษัทที่กำลังจะล้มละลายให้เพื่อนไปสานต่อ แต่ว่าท่านบอกว่าเขาเคยช่วยท่านไว้ไม่ใช่เหรอคะ
ช่วยเหรอแล้วไงอ่ะฉันต้องตอบแทนเขาตลอดชีวิตเลยเหรอ อีกอย่างนะตอนนี้มันไม่มีที่ไปแล้วถ้าฉันจะยกบริษัทนี้ให้อ่ะ มันก็คงเลือกอะไรไม่ได้ ตั๊ก ทำไมแกกลับมาที่นี่อ่ะมาหาฉันเหรอ เป็นประธานบริษัทวันแรกเป็นไงบ้าง
ก็ดีอยู่นะ
แล้วนี่แกว่างวันไหนเหรอฉันจะได้โอนชื่อโรงแรมนั้นให้เป็นชื่อของแก แกเป็นอะไรไปเหรอ ฉันจะยกโรงแรมให้แกฟรีๆแกไม่อยากได้แล้วเหรอ หรือว่า แกกลัวว่าฉันจะหลอกแก
อยากได้สิ ฉันต้องเอาอยู่